ไฟออกเลย
มาถึงการจูนช่วงที่2นะของรถแห่ ที่เด็ดเมืองน้ำดำนะฮะณัฐวุฒิซาวครับอยู่คันนี้อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ วันนี้มาเติมของนะฮะ เติมของเด็ดนะครับก็คือใส่ฮอนนะฮะใส่ฮอน เพราะว่าลูกค้าเจ้าภาพที่จ้างรถแห่ทุกวันนี้หูอื้อกันทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วก็จะถามว่ามีฮอนไหม จอดเล่นนะเปิดข้างได้ไหมมีตู้หมุนท้ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะ ทางผู้ประกอบการรถแห่ก็เลย ต้องตอบสนอง ให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเสนอมานะครับ ทางผู้ประกอบการก็ต้องสนองให้นะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์การ หน้างานของเจ้าภาพนะครับ วันนี้นะรถแห่ณัฐวุฒิก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ต้องทำนะครับ นะฮะที่ต้องทำเอาเปิดแม่นะย่ำได้ที่เปิดขา ว่า นะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ต้องทำนะครับก็คือคันนี้ ก็มี ฟังก์ชันเปิดข้างด้วยฮะ เปิดข้างแล้วก็หมุนท้ายนะฮะ ครับเดี๋ยวเรา สักครู่นะฮะก็มาชมการเปิดข้างนะครับของรถแห่คันนี้นะครับ แหมมองด้านข้างแบบนี้ก็ หล่อเหลาเอาการนะครับ ก็เป็นรถแห่ที่หล่ออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้อยู่กาฬสินธุ์นะฮะสเปคนะฮะก็จะเป็น เบส21 นิ้วนะครับไว้ 6 นิ้ว นะครับส่วนตู้ลำโพงก็จะเป็นของ BOTH Audio Technic นะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันก่อนครับ อันนี้เป็นลิ้นชักเวทีนะฮะ เป็นพื้นเวทีก็ทำฟังก์ชันเป็นลิ้นชักนะครับ เปิดออกมานะครับส่วน ฝาข้างของรถนะฮะก็จะเป็น เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาทำงานเป็น หลังคานะครับ เปิดขึ้นมาอย่างง่ายดายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัส นะ อธิบายเนี่ยเจ้าของรถไหม ประมาณนี้ครับเพื่อนว่า บ่มีอย่างไรครับ รถได้รถมาเด้อ นะเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะ ก็ดีนะดีครับฟังก์ชันนี้ มีผ้ามงผ้าม่านนะฮะ ผ้าม่านไว้ทำอะไรบางคนสงสัยครับผ้าม่าน ไว้บังแดดฮะตอนแห่ก็แดดร้อนฮะทางอีสานก็เริ่มแห่ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองก็เริ่มแห่แล้วบางที่ก็เริ่มแห่เที่ยงครับ ก็แดดก็เข้ารถแห่นะรถแห่จะเปิดข้างแห่ก็ไม่ได้นะครับ ก็มีแค่เปิดหน้าต่างคราวนี้เปิดหน้าต่างก็ ลำบากนะครับ ก็รถแห่บางคันที่ไม่มีแอร์เนี่ย เขาก็ต้องมีผ้าม่านบังแดดด้วยนะครับเพราะว่าด้านในก็เป็นกระจกนะครับ ก็ค่อนข้างร้อนนะ ผมรู้ว่าผมเคยทำรถแห่นะผมก็เคยมีรถแห่นะ แต่ขายกินไปแล้ว นะ พัดลมก็เยอะฮะ นั่นก็พัดลมนี่ก็พัดลมนะครับ ข้างบนก็พัดลม นะฮะ แต่ถ้าให้จบก็ต้องมีแอร์แอร์ก็อย่างน้อยต้อง2เครื่องครับ2เครื่อง อันนี้ก็ท้ายนะฮะท้ายก็หมุนออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้เครื่องปั่นไฟ นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างคันใหญ่นะ สเปคก็12 ล้อครับ ฮีโน่ซีรีส์700นะฮะ ซีรีส์700 12 ล้อ นะฮะ มาวันแรกก็ มาทำช่วงแรกก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรครับเพราะว่า ก็รีบครับรถแห่คันนี้ก็เพิ่งเสร็จนะฮะ มาถึงวันนี้ก็เก็บงาน ก็ออกงานไปบางส่วนแล้วแหละ แต่ว่าก็ ยังไม่พอครับก็ต้องเติมของกันหน่อยนะครับ ใส่ฮอนมันดียังไงฮะมันก็ ดีครับยิ่งดอกเยอะยิ่ง ทำให้เปิดเบาลงแต่เสียงเท่าเดิม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจูนระบบด้วยครับ ถ้าเราจูนไม่ลงตัวเนี่ย ยิ่งเปิดแรงก็ยิ่งเบาลงนะครับ ยิ่งเปิดแรงยิ่งดันกันไว้นะ ทำให้มันไม่ดังเท่าที่จำนวนดอกที่มีนะครับ รถไปถ่ายยัง เอาอยู่บ่ได้ย้ายโต๊ะมานี่บ่นัด
ง่ายมากเลยครับมันไม่ถึงไปไหน ไป
ย้าย
เดี๋ยวตอนได้ไหมเดี๋ยว
นะเฮายกซอยกัน
อะไรกัน
ให้เฮา กันเปิดคางกับเพิ่นกับฟังอยู่รอนี่มั้ย เพิ่นก็ฟังอยู่แถวนี้
เออพอผมอยู่นี่แล้วนี่
เออ
แล้ว คือเราซื้อเลี้ยงไม่มาเนี่ย
เอาบัดนี้ ย้ายโต๊ะซอยนะครับ ย้ายคอมไหม เอานี่เลยนี่เลย นะ ก็ขอขวางทางนิดนึงฮะ ขวางทางสักนิดหนึ่ง ขออภัย ท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ <laughs> ขออภัยใน Facebook นะ อันนี้ก็มือมิกนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17 ปีครับผม
โอ้17 ปีนะครับ เมีย2แล้วครับ
อืม <laughs> ลูกอีก3
เมีย
คนครับ
ลูกอีก3 คนครับ ลูกไงไก่ท่านแล้วครับ นี่รถแก้อ้อยครับ
รถบรรทุก
รถขนอ้อยนะฮะ
เยอะครับช่องนี้
มีอ้อยกี่ไร่ครับมีอ้อยกี่ไร่ครับมีครับ
มี 100 ไร่ครับผม
โอ้มีประมาณ100 ไร่นะครับ ลูกอีก7 คนปั่นพูดกับบ่เบิด แบ่งกันบ่ลงตัวนะครับ
ต้องเอาเมียหลายๆครับ
<laughs>
ได้ขึ้นไปนั่งคอนเสิร์ต
โอ้แบตไกลเบิดแล้ว เราไม่ต้องฟังนะครับเปิดข้างเราไม่ต้องฟังครับเราแค่ เราก็รีวิวแบบนี้ เบนดอกต้องติดหลอดนี่ไง
เนี่ยตาหน่อยดิ
นี่เสียนะ จำหน่ายเอามาพี่ครับมาพี่ นายดอกละหำครับนี่คือเจ้าของเพจดอกละหำครับ ดอกละหำนะครับ
เอาไว้นี่บ่ครับ
โอเคครับ ถอยอีกจังเลย มาถอยไม่หยาเลยโอเค ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวยักสายยังเป็นสายยังเนี่ย ครับ นี่ก็จะเป็น ดนตรีสดนะครับ ข้างบนก็เป็นดนตรีสด นะครับสดทุกชิ้นนะฮะ สดทุกชิ้น นะครับ ก็คันใหญ่อลังการมากนะครับ เด้อ นี่มอนิเตอร์ลงไปครับ ไปก็กองมือกองครับ จริงๆแล้วมันก็ รถ12 ล้อก็ยิ่งใหญ่ลงตัวจริงๆ อ่ะ โอเคก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ โอเคครับ